สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทสร้างการดี
ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโรงเรียนสุจริต
สาขาโรงเรียนวัดประดู่หอมสุขประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1
ดิฉันเด็กหญิงนฤมลทองดำ
ดิฉันเด็กหญิงกัญวราคงมี
ดิฉันเด็กหญิงณัฐพรชัยภักดิ์
ดิฉันเด็กหญิงรุ่งทิวาเมืองทอง
และดิฉันเด็กหญิงศิริรัตน์คงเส้ง ความเป็นมาของบริษัทสร้างการดี คือโรงเรียนวัดประดู่หอมสุขประชาสรรค์มีบริบทตั้งอยู่ในชุมชนทะเลน้อย ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สวยงามของจังหวัดพัทลุง ผู้ปกครองนักเรียนมีฐานะยากจน ประกอบอาชีพหาปลา และจักสานเสื่อกระจูดตามวิถีดั้งเดิมของชุมชนลุ่มน้ำ เพื่อใช้ในครัวเรือนและจำหน่าย คนในชุมชนมีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย จึงละทิ้งถิ่นไปหางานเป็นกรรมกรขายแรงงานในตัวเมืองและต่างจังหวัด ปล่อยให้บุตรพักอาศัยกับญาติ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวัย นักเรียนขาดที่ปรึกษาจึงไปคบเพื่อนต่างเพศ เที่ยวเตร่หลังเลิกเรียน ติดเกมออนไลน์ ติดยาเสพติด ขาดความรับผิดชอบ ทำให้นักเรียนมีผลทางการเรียนตกต่ำ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียน โรงเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหา จึงได้ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ภายใต้ชื่อบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวัดหอมสุประชาสรรค์ เพื่อเสริมสร้างวิถีชีวิตของนักเรียนให้เป็นคนสุจริต ตามคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือ มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัยซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษา รู้จักคุณค่า สามารถแปรรูปผลิตภัณฑ์ทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนของนักเรียน เพื่อเสริมสร้างสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองเพื่อสามารถใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกิน ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า สร้างรายได้ระหว่างเรียน สามารถวางแผนจัดการ การผลิต การตลาดเพื่อจำหน่าย สินค้าในสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน จำหน่ายร้านค้าในชุมชน และทางสื่อออนไลน์ได้อย่างมืออาชีพ เป็นทางเลือกให้คนในชุมชนนำไปประกอบอาชีพ ลดปัญหาการละทิ้งถิ่นของผู้ปกครอง มีความสุขบนพื้นฐานความพอเพียง
วัตถุประสงค์ของบริษัทสร้างการดีมีดังนี้ค่ะ 1. เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต คือ มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัยซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ 2. เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสานเส้นกกเป็นหูหิ้วแก้วกาแฟ ได้อย่างมีคุณภาพสวยงามเป็นที่ต้องการของตลาด 3. เพื่อส่งเสริมและฝึกทักษะให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์นำนวัตกรรม เทคโนโลยีและศิลปะมาประยุกต์ได้อย่างกลมกลืนสวยงาม 4. เพื่อให้นักเรียนสามารถออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์บรรจุได้สวยงามน่าสนใจ สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้มีราคาสูงขึ้น เชิงปริมาณ 5. เพื่อให้นักเรียนเป็นนักจัดการตลาดมืออาชีพ สามารถบริหารจัดการด้านการผลิต การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปขายในยุคการสื่อสารไร้พรมแดนได้หลากหลายช่องทาง อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างรายได้ระหว่างเรียนและแบ่งปันบทเรียนแก่ชุมชน
วิธีดำเนินงานบริษัทสร้างการดีระดับโรงเรียน 1. โรงเรียนแต่งตั้งบุคลากรมารับผิดชอบการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี โดยมีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ดังนี้ 1.1 คณะกรรมการที่ปรึกษา 1.2 คณะกรรมการอำนวยการประกอบด้วยผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนและครูจำนวน 9 คน 1.3 คณะกรรมการกลั่นกรองประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่การเงิน ครูจำนวน 4 คน มีหน้าที่พิจารณาตรวจสอบแผนงานโครงการและนำเสนอให้ผู้บริหารสถานศึกษา 1.4 คณะกรรมการตรวจสอบประกอบด้วยคณะกรรมการปปช.สพฐ.ชุมชน และคณะกรรมการปปช.สพฐ.น้อย มีหน้าที่ตรวจสอบการดำเนินงานโครงการบริษัทสร้างการดี 1.5 คณะกรรมการจัดทำระเบียบและข้อตกลง ประกอบด้วยครูที่ปรึกษาโครงการและตัวแทนนักเรียนที่เป็นคณะกรรมการจำนวน 8 คน 2. ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. กำหนดวัน เวลา และรับสมัครนักเรียนที่ประสงค์จะดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4. จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีแก่นักเรียน 5. ดำเนินการพิจารณาเลือกคณะกรรมการตามโครงสร้างบริษัทสร้างการดีที่กำหนด 6. ครูที่ปรึกษานำโครงการที่ผ่านความเห็นชอบเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง 7. คณะกรรมการกลั่นกรองแจ้งผลมติการพิจารณาเพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาอนุมัติ 8. โรงเรียนแจ้งผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการกิจกรรม 9. จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลกิจกรรมบริษัทสร้างการดี
วัสดุอุปกรณ์ 1. ต้นกกแห้ง 2. ตลับเมตร 3. กรรไกร 4. กาวร้อน 5. แก้วกาแฟค่ะ และสุดท้ายเครื่องควันกกต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะนำต้นกกที่ตากแห้งแล้วมากรีดให้เป็นเส้นเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ นำเส้นกกมาควั่นด้วยเครื่องควั่นจะได้เส้นกกลักษณะแบบนี้ค่ะ ขึ้นรูปทรงโดยใช้แก้วกาแฟเป็นฐานโดยนำเส้นกกมาผูกด้านข้างของแก้ว นำสายที่ผูกกับแก้วมาสอดเป็นรูปหัวใจข้างบนสุดตามที่แบ่งครึ่งไว้ ดึงสายเส้นใยกกที่เหลือมาผูกกับแก้วกาแฟอีกข้าง ล็อกด้วยกาวร้อนและตัดตกแต่งให้เรียบร้อย นำสายหิ้วแก้วกาแฟ มาทดสอบคุณภาพเมื่อได้คุณภาพที่ต้องการแล้วทำการบรรจุถุงเพื่อจำหน่าย จำหน่ายชิ้นละ 3 บาท หรือแบบถุงถุงละ 130 บาท จำนวน 50 ชิ้น
ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 2. มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. นักเรียนมีเจตนคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4. นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต 5. นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว